เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะผู้บริหารครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่ห้องนายกเทศมนตรีนครแม่สอดชั้น ห้า อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชน เทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล นายธีรยุทธ์ฉันติกุล นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกรักษาการรองปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ การทำงานแบบบูรณาการและการมอบหมายงานให้รองนายกเทศมนตรี ปฏิบัติราชการแทน มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบโครงการเพื่อการขับเคลื่อน การยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด มหาวิทยาลัยนานาชาติและโรงพยาบาลชุมชนนครแม่สอด เรื่องโรงไฟฟ้าขยะและศูนย์ถ่ายขยะในเซสตาก เรื่องศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเซสตาก และศูนย์ป้องกันภัย ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ เรื่องโครงการสนองงานโครงการพระราชดำริ ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากร่วมกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาครัฐ และภาคเอกชน ร่วมมือกันพัฒนาขับเคลื่อนและขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เรื่องสนามกีฬาห้าอำเภอชายแดนนานาชาติ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดและสโมสรนครแม่สอดยูไนเต็ด เรื่องความคืบหน้าสถานการณ์ปัญหามลพิษหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องการดำเนินงานตรวจคัดกรองเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยมีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเอง เรื่องการจัดงานประเพณีสงกรานต์เทศบาลนครแม่สอดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการจัดการแข่งขันกีฬา นักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ที่เทศบาลนครแม่สอด ครั้งที่ สิบห้า กำหนดจัดให้มีการแข่งขันในวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และเรื่องอื่นๆ